กินด้วยกันไหม เนี่ยข้างในจะเป็นกาแฟเย็น เต็มปากเนาะ คำใหญ่เกินเนาะ อร่อยมาก ตามด้วยกาแฟเย็น บ่ายนี้ อร่อย เต็มปากเนาะ คำใหญ่เกินเนาะ อร่อยมาก อร่อย กินด้วยกันไหม เนี่ยข้างในจะเป็นกาแฟเย็น ชื่นใจมากๆ สองคำ หมดไปสองคำแล้วคำที่สาม อร่อย เพิ่มความสดชื่นให้กับ เพิ่มความสดชื่น กาแฟเย็น เต็มปากเนาะ คำใหญ่เกินเนาะ อร่อยมาก มาค่ะ มื้อเที่ยงมื้อเที่ยง มื้อเที่ยงกินแค่นี้พอนะ อร่อย อร่อยมาก ละมุนละไม อร่อย อร่อย ซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อใกล้บ้าน แต่เขาจะมีร้านเบเกอรี่อยู่ข้างในนะ เพิ่มความสดชื่นให้กับ เพิ่มความสดชื่น กาแฟเย็น โอเค บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมนะคะ ซอสเขาละมุนมากเลยอะ กาแฟเย็น อ๋อ กาแฟเย็น อ๋อ อร่อย กาแฟเย็น อ๋อ เต็มปากนะ คำใหญ่เกินเนาะ อร่อยมาก เพิ่มความสดชื่นให้กับ เพิ่มความสดชื่น กาแฟเย็น อร่อย เต็มปากนะ คำใหญ่เกินเนาะ อร่อยมาก อร่อยมาก ละมุนละไม ตามด้วยกาแฟเย็น บ่ายนี้ กินด้วยกันไหม เนี่ยข้างในจะเป็นกาแฟเย็น อิ่มไปอีกหนึ่งมื้อ มื้อที่เพิ่มความสดชื่นให้กับ เพิ่มความสดชื่น กาแฟเย็น โอเค บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมนะคะ กินด้วยกันไหม เนี่ยข้างในจะเป็นกาแฟเย็น อร่อย ซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อใกล้บ้าน แต่เขาจะมีร้านเบเกอรี่อยู่ข้างในนะ มาค่ะ มื้อเที่ยง มื้อเที่ยง มื้อเที่ยงกินแค่นี้พอนะ เต็มปากนะคำใหญ่เกินเนาะอร่อยมาก อร่อย ซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อใกล้บ้าน แต่เขาจะมีร้านเบเกอรี่อยู่ข้างในนะ เที่ยง กินแค่นี้พอ แล้วก็กินด้วยกันไหม เนี่ยข้างในจะเป็นกาแฟเย็น อร่อย กินด้วยกันไหม เนี่ยข้างในจะเป็นกาแฟเย็น มาค่ะ มื้อเที่ยง มื้อเที่ยง มื้อเที่ยงกินแค่นี้พอนะ อิ่มไปอีกหนึ่งมื้อ มื้อกาแฟเย็นอ๋ออร่อยมาก ละมุนละไมอร่อย เพิ่มความสดชื่นให้กับ เพิ่มความสดชื่น กาแฟเย็น เที่ยง กินแค่นี้พอ แล้วก็ โอเค บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมนะคะ สองคำ หมดไปสองคำแล้ว คำที่สาม อร่อยมาก ละมุนละไม อิ่มไปอีกหนึ่งมื้อ มื้อที่